คือรอบนี้คือผมจะเอาเจ้า R7 ไปนะครับทุกคนนี่นะ R7 คันนี้ไปรับชวนน้องเขาไปเที่ยวกันนะครับทุกคนถึงแล้วอุ้ยเฮ้ยดูดิ อุ้ย น้องเขาแบบโอ้โหดูโตขึ้นสวยขึ้นน่ารักขึ้นเลยอ่ะทุกคนลุ้นให้ผมด้วยนะรอบนี้คือผมจะมัดใจน้องเขาให้ได้เลยมาแล้วหนูชอบไหม
ชอบอร่อย
มาพี่ป้อน ได้ไหมบรรยากาศได้ไหมเราอยู่ด้วยกัน
ได้สวยมากเลย
เริ่มมีใจให้พี่หรือยัง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมมันก็ถึงเวลาวันนี้นะซึ่งแบบเฮ้ยคือแบบผมไม่คิดว่าแบบมันจะ เป็นจริงนะคือทุกคนจำได้ไหมคือแบบน้อง15 16ตอนที่แบบผมขึ้นไปเที่ยวหาแล้วก็แบบเดินทางไกลประมาณ350โลนะ300กว่าโลนั่นแหละทุกคนโอเคคือแบบหลังจากนั้นผมกลับมาคือน้องเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนกับผมนะอะไรนี่นู่นนั่นนะแต่นั่นแหละวันนี้คือแบบโอ้ แล้วก็คือคุยทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆนะผมวันนี้คือน้องเขาอยู่ที่อุ้มผางนะผมแล้วก็น้องเขาบอกว่ามีบ้านแถวพระวอนะครับผมอีกหลังหนึ่งพอดีน้องเขาได้มีโอกาสกลับมานะครับผมแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็แบบอยากชวนน้องเขาพาเที่ยวนะทุกคนคือแบบมารอบนี้คือแบบรู้ให้ผมมาทุกคนคือแบบ เฮ้ย ผมว่าน้องเขาเริ่มใจอ่อนให้ผมแล้วนะทุกคนมา คือรอบนี้คือผมจะเอาเจ้า R7 ไปนะครับทุกคนนี่นะ R7 คันนี้ไปรับชวนน้องเขาไปเที่ยวกันนะครับทุกคนเฮ้ยไปอย่างน้อยรอบนี้ก็ประมาณ150โลครับผมครึ่งนึงอย่างน้อยก็ใกล้กว่าเดิมเยอะครับผมไป let's go แต่งตัวครับผม ฟัง ไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้คือเราก็มาถึงที่โรบินสันแล้วนะ โอเคตอนนี้รอน้องเขามานะคือแบบ คือจังหวะมันได้นะคือแบบเผื่อให้แบบจิรายุคนหนึ่งนะเขามากับเพื่อนได้ไหมอ่ะ
พอดีพอดีเลยอย่างนั้นอ่ะ ผมจะได้ดูแลเพื่อนเขา
อ๋อ
ตากล้องอ่ะตา
ไง
เฮ้ย
กล้อง
ตากล้องนี่ไม่ต้องตากล้องมี
ตากล้องไม่เกี่ยวตากล้องไม่เกี่ยวมีเมียแล้วตากล้องอ่ะ
มั่วที่เลยอ่ะ
เมียแล้ว
มีแผนไว้
ไม่มี
ตากล้องมีแผนแล้ว
ว่าไปเลย
บริหารแล้ว
โอเค
ของเราไม่มี
คือทุกคนผมเอาซีวิกมา service ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้คือแบบกำลังคิดวิเคราะห์
แย่ๆว่าจะทำยังไงดี
ใช่ครับผม คือแต่ว่าคือเราอยากพาน้องเขาเที่ยวกับมอเตอร์ไซค์บิ๊กนะครับผมคือเวลาเขาขึ้นเขาจะได้กอดเรา
บิ๊กไบ เฮ้ย
ถ้าใครซื้อวิไม่ใช่เมื่อกี้
เฮ้ย
เป็นแผนที่ดีนะเนี่ย
มาไปกับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์มาตอนนี้คือรอน้องเขานะผมนัดเจอกันที่โรบินสันครับผม
โรบิฮูด
ใช่ผมมันมาเจอกันที่นี่ได้แล้ว
มันจะได้ บับ
ใช่ผมโอเคมาเดี๋ยวเราดูกันครับผมคือแบบไม่ได้แบบเจอกันนานแล้วครับผมมาน้องเขาจะสวยน่ารักขึ้นแค่ไหนนั่นน่ะ
ปรับ
ผมว่าน่าจะโตขึ้นอ่ะน่าจะโตขึ้น
ฮะอะไรโตขึ้น
อะไรโต
ตัวโตขึ้นตัวโตขึ้น
ปะ ดูทุกคนระหว่างรอคือแบบ
อะไรอ่ะ
เนื้อผ้าดี
อู้
เนื้อผ้าดีตรงนี้
อู้
คือว่าสุดยอดครับผม ทุกคนถึงแล้วอุ้ยเฮ้ยดูดิ อุ้ย น้องเขาแบบโอ้โหดูโตขึ้นสวยขึ้นน่ารักขึ้นเลยอ่ะ
อุ้ย
มา
เขินแทง
เฮ้ย เฮ้ยเจอกันแล้วทุกคน
ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย ไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
16เหมือนเดิม
16แล้วอุ้ยผ่าน15แล้ว
เออ15แล้วเลย2
เฮ้ยแปลว่า
ปีก็
ใช่ตอนนี้ก็พี่กบก็เริ่มมี
2 ปีแล้วไง
2ปีก็
สิทธิ์แล้วนะ
อืม
ก็
ดูดิทุกคนคือแบบผม เจอกันแบบตัวจริงๆทีไรนี่คือแบบตื่นเต้นนะโอ้โหดีใจมากเลยที่แบบน้องเขาบอกว่า มาแม่สอดนะเฮ้ยน้องเขาทักหานี่ดีใจมากเลยทุกคนไหนทำไมตอนนั้นนี่พี่อุตส่าห์ไปหาตั้ง300กว่าโล
ก็ตอนนั้นยังไม่พร้อมอ่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ดูก่อน <laughs>
อ้าว ดูอีกแล้ว
ดูก่อนดูก่อน
ดูอะไร
ปางั้นหนูอยากกินอะไร
ดูของไหม
KFC
อืม
กินไหมเดี๋ยวพาไปกิน
ได้หมดค่ะ
หุย
อะไรก็ได้
ทุกคนคือแบบน้องเขาน่ารักมากจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยคือแบบโตขึ้นกว่าเดิมนะอายุ16นี่ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้หมดอ่ะตั้งแต่ 15ก็ผ่าน
ได้หมด
ไปเราไปกินอะไรกันเดี๋ยวพี่ ดูแลอุ้ย
เว้ยจับมือด้วย
นี่ คิดถึงพี่กบไหม
ถึงครับ
ทุกคนลุ้นให้ผมด้วยนะรอบนี้คือผมจะมัดใจน้องเขาให้ได้เลยป่ะอยากทำอะไรนี่เดี๋ยวพี่ตามใจหมดเลย มาแล้วหนูชอบไหม
ชอบอร่อย
มาพี่บอล โอ้ย คือแบบ อยู่กับเด็กแล้วแบบรู้สึกแบบอายุยืนนะทุกคน
อมตะเลยบอก
ใช่น้องเขา16ผม26โอ้โหเลข6เหมือนกันเลย
ห่างกัน10
ลงท้ายด้วย6กัน <laughs> เหมือนกันเลย ไม่เป็นไรห่าง10 ปีเดี๋ยวพี่ดูแลหนูเอง นะทุกคนเนาะ16กับ26ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมดูแลน้องเขาเอง ไม่เป็นไรเนาะ ใช่ไหมยู
อือฮึ
16กับ26ได้อยู่เนาะ
ได้ได้มันเข้ากันได้แล้ว
มันจะเข้ากันได้ไหมอ่ะ
เข้ากันได้
เออ
เข้ากันได้หมดแหละ
เฮ้ยงั้นเราก็ต้องดูกันไปเนาะ
โอเค
อ่ะพี่ป้อน
ได้ยัง
ตาใส่ช้อนเด้อ
เข้ากันละ
<laughs> ใส่ช้อนเหรอ
คุณพงษ์อ่ะ
มา เอาน้ำไหม
ได้
คือแบบทุกคนอยู่กับเด็กนี่คือแบบมีความสุขจริงนะถ้าใครมีแฟนเด็กนี่โชคดีเลยนะ โอ้โหย
อร่อยทุกคำ
รบกวนพวกคุณ3คนข้างหลังเราอยู่ที่โรบินสันได้ไหมครับ
ไม่ได้จะไปด้วยเนี่ย
เออเดี๋ยวเขาจะไปด้วยเนี่ยจะ
จะไปด้วยเนี่ย
รอทำไม
ให้รอทำไมเนี่ย
ให้รอแล้วให้มาทำไมเมื่อเช้าอ่ะ
เออ
ก็มาช่วยถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไปถ่ายอะไร
ให้มาทำไม
โรบินสันมันก็เหงาสิไม่รู้จะทำ
ด้วย
จะพาน้องไปทำอะไร
อะไร
พาไปเที่ยวนี่แหละไปออกเดทกันไง
มีแผนนะเนี่ยมีแผนนะเนี่ยดูหน้าอย่างเงี้ยมีแผนนะ
มี พิรุธนะเนี่ย
อย่าไปกับเขานะหนูคนนี้มันอันตราย
อันตรายใดๆนะเนี่ย
ถ้าไปต้องมีพวกพี่ไปด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะอันตรายใดๆ
โอ้ยมีพวกพี่ไปด้วยดูหน้าตาพวกพี่แต่ละคน
ว่าไงน้อง
เนี่ยหน้าตาก็ดีไง
โอ้โห
หน้าตาดีเชื่อถือได้เชื่อถือได้
เว้ยคนนี้เนี่ยอะไรลงก่อนลงก่อน
เฮ้ยไปไปออกไปไปไปจะไปไหนก็ไปเลยเนี่ยไปพร้อมกันนี่แหละ
อยากไปสองคนสักแป๊บเดียวไม่นาน
เฮ้ยแป๊บเดียวนั่นแหละมันจะกินเวลาเป็นชั่วโมง
เออเดี๋ยวมันกินเวลา
โอ้กินเวลาเป็นชั่วโมง
ก็กินเวลาไป
เป็นยังไงบ้างเจอพี่กบ
เขินมากเขินจริง
อย่าเขินอีกแล้วพอจีบขอเป็นแฟนก็ยังไม่ได้สักที
ๆดูค่ะทุกคน
รอบนี้เนี่ยพี่ขอเป็นแฟนก่อนทีหนึ่งนะ
ฮะหนึ่งที
เป็นอะไร
ฮะ
นี่ไงรอบนี้ไง
อ๋อ
เออ
อะไร
เนาะ นี่ไง
เจ็ดทีสองทีอะไร
อันนี้
รอบนี้สองทีแล้ว
เออทีที่สองแล้วนะที่มาเจอกัน
ใช่
ก็นั่นแหละนะทุกคนคือแบบเวลาแบบเราจะจีบใครหรือว่าอะไรไงคือต้องค่อยๆนะผมอันนี้คือแบบผม
ก็
ค่อยๆเพิ่มทีใช่ไหม
ก็แบบ ใช่ครับผม ผมก็แบบไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอะไรน้องเขานะแต่ถ้าแบบ
อืม
ตกลงเมื่อไหร่ก็ นั่นแหละครับ เนาะ
อืม
เราก็จะได้แบบ
ตกลงเมื่อไหร่ก็
5 ที
ห้าทีเลย
เที่ยวกันเต็มที่ไง
อ๋อ
ใช่
หลายที
โอเค มาทุกคนไม่อยากพูดเยอะอะไรแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาน้องแพทนะครับผมไปเที่ยวที่ตลาดริมเมยแม่สอด หนูชอบไปไหม
ชอบหนูไม่ได้ไปนานแล้วนะ
เดี๋ยว
เดินตลาด
โอ้ มาโอเค
ไม่ได้ไปนานแล้ว2 วันที่แล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้ง ไปเดี๋ยวพี่
ช้อปปิ้งในตลาด
ช้อปปิ้ง
พาไปช้อปปิ้ง
จัดไป
อยากซื้ออะไรก็ได้งบ20 พูดเล่นพูดเล่น
ขอบคุณค่ะ
อะไรก็ได้นะ
Thank you thank you
มา let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มานี่เดี๋ยวรถชนหนู มานี่ โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดริมเมยแล้วนะครับผมนี่คือแบบไม่ได้มานานมากๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูว่าหนูไม่เคยมานานเลยใช่ไหม
ใช่หนูมาตั้งแต่ประถมอ่ะ
นี่นะครับทุกคนถึงแล้วครับผมสุดประจิม
แต่จริง
ที่ริมอะไรนะ
ริมหอย
<laughs> ริมหอยอะไร ริมเมยสุดมันนี่แหละ สุดประจอ
สุดประจิม
สุดประจอจิม
สุดประจิ้ม
มิมสุดประจิม
สุดประจิม
นั่นแหละช่าง
อากาศร้อน
เถอะไปโอเคเดี๋ยวผมจะพาสาวน้อยนะครับผมนี่มาช้อปปิ้งครับผมคือโอเคทุกคนคือผมเลือกที่นี่ก็
ซื้ออะไรก็ได้มีงบให้20 บาท
โอ้ยไม่ใช่ซื้อสั่งได้หมดเลยหนูอยากได้อะไรเอาหมดเลยไหมเหมาร้านเลยไหม
โอ้ได้หมดเอา
<laughs> มาเดี๋ยวขอแบบพาสาวน้อยแบบหาเลือกอะไรก่อนนะครับทุกคนนี่โอเคนะครับทุกคนตลาดริมเมยก็ มีแก้วแหวนเงินทองเยอะแยะมากมายครับผมยุเอาสักตัวไหมสีชมพู
เฟสจิ๋ว เอาเลย
<laughs> เนื้อโอเคไหมเนื้อได้อยู่ไหมอันนี้ของเด็ก <laughs> น่าจะของเด็ก
ชมพู
ของเด็กอันเนี้ย
อายุ
อุ้ยมีของเยอะนะเนี่ยถ้าเกิดแบบใครลองเม้นมานะครับผมว่าแบบใครเคยมาแบบตลาดริมเมยบ้างนะครับ
แล้วพี่ มันจะอมยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าลูกอม
<laughs> ลูกอม ก็อมได้ อมอย่างนี้แหละ นี่
ลองดูดิเนื้อผ้ามันดีป่ะ
<laughs> เนื้อผ้าเสื้อ
เนื้อผ้าก็ได้อยู่นะอันนี้
เนื้อนุ่มไหม
เดี๋ยวยุบมาเพื่อน
ก็ได้อยู่เนื้อผ้ามัน
ไม่เนื้อผ้าจับเนื้อผ้าสิ
นี่เนื้อผ้ามันก็ ดี
<laughs> เนื้อนุ่มเนาะ
เออ
โอ้ย
ไอ้มี่
ไอ้มี่นี่ไงเฮ้ยแต่ว่า
<coughs>
เนื้อผ้า
ไหน
โอ้ยอะไร เนื้อผ้าจับนี่ดิ
เออ
ไม่จับอะไร
ไม่มันต้องสัมผัสลองสัมผัสดูก่อนอ๋อได้อยู่
สัมผัสเนื้อผ้าใช่ไหม
เนื้อผ้า
เนื้อผ้าน้องแพทอ่ะดีไหม
นะลองจับเนื้อผ้าหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวขอแบบลองสัมผัสเนื้อผ้านี้ดู
เออ
ไม่ไป ไหนพี่ลองสัมผัสเนื้อผ้าดูเลย
นะ พี่ลองจับเนื้อผ้าดูหน่อยดิ
ไม่ได้นะทุกคนเนี่ยนะ
แค่เขาจะจับเนื้อผ้าเฉยๆ
มา โอ้ยทุกคน
เพชรพลอย
เพชรพลอยแก้วแหวนเงินทอง มา เดี๋ยวเราไปหาดูอะไรกันอยากได้กางเกงไหมเดี๋ยวพี่ซื้อให้
โอ้อันนี้นี่ให้เสียยุใส่
ใส่กระโปรงกันนะ
น้องแพท
เออ
โอ้ยเสียทรงแม่หนูทำได้
นี่ มันไม่เสีย
เดี๋ยวมันจะจักให้เสียที่เราจะทำของพี่กบก่อน
หรือพี่ลองถ่ายดู
งมาค่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมถ้าเอาเดี๋ยวพี่ซื้อให้
เอาอันนี้แหละ
มันเหมือนเกาหัวให้เราด้วยอะ
นั่นนะพี่ทำให้นี่นะทุกคนน้องแพทย์เขาอยากได้นะครับผมให้แค่ลองดูเฉยๆ
ไม่เอา
ให้แค่ลองดูเฉยๆ
เดี๋ยวจะทำให้พี่อังนะเดี๋ยวทำให้พี่
โอ้ยฟีน
เนี่ยว่างนะอย่าทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่จะนี่นะเสียบให้จิรยุดู ช้าๆก่อน ยีกูบงเอามา กูบง
ไม่ชิว
โอ้ยเขาไม่มีความรู้สึกนะเนี่ย
ชิว
พี่เอาแหวนออก
แหวน
แหวนออก
ไม่แหวน
แหวน
แม่มันชิว
ชิว เรามันนิ่งอยู่แล้ว
มันติดอ่ะผมเป็นหลังนกอ่ะ เนอะมา หนึ่งสอง อะไร
ฟินอะ
วินโอ้ย
ตาลอย
หน้าฟิน เย้
อีรับรัวในมอลเจ๊ไปดิ
อุ้ย
มาสัมผัสมา
โอ้ย ทำปาก
มันเหมือนอยากก้าวอ่ะเนาะทำเสร็จป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผมเฮ้ยทุกคน นี่นะ คือที่นี่ก็คือแบบมีไม้คมแฝกนะ
อุ้ย
เฮ้ยตอนสมัยเรียนนี่ไม้ตายคมแฝก
ลูกพี่เคยทำไหมเมื่อก่อนอ่ะผมดูแล้วผมเคยทำอยู่อันเนี้ย
ใช่ เฮ้ยทุกคนมีใครเกิดทันไม้คมแฝกมาผม
ตาต่อตา ฟันต่อฟัน
ถ่ายคลิปช่องเลยเหรอ
My Mesuan ครับผม My Mesuan ครับ
แม่ฮ่องสอนหรือว่าที่ไหน
ที่ตากนี่แหละครับที่
อยู่ท่าสองยางพี่
เฮ้ยนายทำให้พี่ด้วย
ทำไมนะ
นายลองทำให้พี่ดิ
ขนลุกเลย
ตรงนี้เลย
ตรงคอเลย
อันนี้ก็เวอร์
เขาไม่ได้ทำตรงนั้น
มันสบายนะ
เขานวดตรงนี้
ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
เอาปลาแล้วบอก
เอาครับอันนี้นะทุกคนคือ
แค่ตัวเองก็แหละที่
นะมันจะดู
โอ้ทุกคนดูคือแบบมาทุกคนคือถ้าเกิดใครที่มาตลาดริมเมยนะคือแบบ มีของเยอะมาก
อันนี้นวด
คือแบบนี้นะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คือมีดอ๋อไม่ใช่
อันนี้ก็นวดเหมือนกัน
นวดหน้า
อ๋ออันนี้ก็
นี่เขาทำนี่นี่เอาหน้ามานี่อย่างนี้แหละใช่ไหมครับพี่
หน้ามันลื่นตอนนี้
โอ้
ได้แล้ว นี่เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ยคือแบบใส่สบายดูเดี๋ยวแบบผมลองทำให้แบบน้องแพทดูนะนี่นะทุกคน
น้องแพทนี่ขนเยอะนะเนี่ย
โอ้ย ดูดิ
สบายจริง
ตรงต้นคอตรงหลังอ่ะจะนวดดี
ตรงนี้นะครับ
โอ้ยละ
ตรงนั้นเลย
เฮ้ยทุกคน แล้วมันแบบเจ๋งมากผมชอบมากถ้าเกิดใครมาแถวนี้คือแบบมีของเยอะมากจริงครับผมอันนี้คือแบบเราเดินยังไม่สุดซอยเลยนะเนี่ยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
อันนี้เปิดทุกวันอะไรครับ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันไม่มีจันทร์อังคารเฮ้ยคือแบบถ้าเกิดใครมาตลาดริมเมยคือมาได้เลย
มาได้เลยครับ
นี่คือแบบของเยอะมากจริงครับผมอันนี้ขนาดเราเดินมาแค่แบบโซนเดียวอยู่นะครับนี่โอ้ นี่ ลองเฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย
ไป
ฟีน่ะ
เฮ้ย
อันนี้กล่องเอาปูละ
ได้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยสวยอ่ะ
เออ
สวยอ่ะทุกคนว่าเหมาะไหมเฮ้ยทุกคน
อีอย่าเพิ่ง
อันเนี้ย
ผมว่าเหมาะนะเนี่ย
ถ้าให้โตๆนั่นแหละ
ทำให้ตรงๆเฮ้ย
ใช่
เหมาะไหมเนี่ย
อี
อันนี้ละเท่าไหร่ครับ
อันนี้ดิอันนี้ด้วยลอง
เฮ้ยทุกคนนี่นะอันนี้คือแบบมาได้เลยตลาดริมเมยนะครับผมนี่อันนี้ก็70 บาทหมดเลยเหรอครับ
ไม่ใช่จ้ามีหลายราคานะคะ
อ๋อเนี่ย
มีหลายราคาค่ะ
นะผมชอบอันเนี้ยเอาอันนี้ไหม
มีสไตล์เยอะๆนะ
อันนี้ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
หนูชอบไหม
อืม
โอเค
โอ้โห
มันหนักนะ
อันนี้ยายไปกับคน
ย้อนยุค
อันนี้ยาย
ผู้ชายนั่นแหละ
อ๋อของผู้ชาย
ไปอันนี้
ใช่
อ๋อ
เออนี่น้องเพิร์ด
ใช่ค่ะ
น้องแพทค่ะ
นี
น้องแพท่ เออ แต่นะเอ้ย
อุ้ย
แต่ว่ามันต้องเป็นสีอย่างเงี้ย
นี่อันนี้
นี่อย่างเงี้ยดูเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้เท่ากันไง
อันนี้เกินอุ้ยอันนี้น่ารัก
เอ้ยนี่อันนี้เข้าอันนี้เข้านี่
เอออันนี้เอออันนี้
อันนั้นถอด
เฮ้ย
เอามาอันนี้น่ารักดีอุ้ยใส่เข้าไปปึ๊บเลยอ่ะ
อุ้ยพอดีเอาชุดนี้แหละ
แล้วมันแน่นเกินไปไหม ไม่แน่นเหรอ
อืม
จีไม่รู้
ไม่แน่ไม่แน่ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
มันเป็นแบบนี้เลย
ใช่มันอย่างนี้แหละมันอย่างนี้แหละเขาใส่อย่างนี้แหละ
โอ้โห
มันใส่อย่างนี้มันไม่แน่นเหรอ
เป็นแน่นเขาใส่อย่างนี้
ไม่มันเป็นแบบนี้แหละ
มันสบายมือใช่ไหม
ไอ้พวกนี้เขาใส่อย่างนี้แหละ
ใช่
อ๋อตรงแหละมันจะ
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
แต่ละอย่างสีแต่ละอย่าง
อันนี้ใส่คู่กันเนาะ
จ้ะ
อ๋อเลือดไม่เดิน
ทำไมเลยจ๊ะ
แฟนผมน่ารักไหมครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ผมน่ารัก
มาโอเคทุกคนมา
พี่พูดแต่เรื่องพี่ไม่ได้โกหก
งั้นอันเนี้ย
โอเค
ไม่โกหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่เขาน่ารักนะเนี่ยพูดเก่งนะเนี่ย ป่ะ มางั้น
เท่ว่ะเนี่ย รู้วิธีอะไรได้ไง
เฮ้ป่ะโอเค
จะไม่ใช่เกินเขาเหรอ
ยังไม่จ่ายตังค์เลยคะ
ไม่ใจนี่ไงก็จะใจอยู่นี่ไงเนาะ
คนไหนคะ
อีพง เนี่ย
ว่า
เราก็อยู่ได้สักพักแล้วนะไอ้ตรงห้วยลึงเนี่ยเรากำลังจะกลับแล้วเนี่ยแต่พี่กบกับน้องแพทก็ไปไหนก็ไม่รู้
อืม เออเนาะหายไปนานเลยอะโคตรนานเลยหาไม่เจอแล้วใช่พี่
หายไปเป็นชั่วโมง ใช่ไหมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมาถึงเขาก็ไปไหนกันก็ไม่รู้
เออพาเด็กไปปั๊มเลยไม่รู้
เฮ้ยอะไรนะ
น่าจะได้หลายท่าแล้ว
ท่าอะไร
ท่าอะไรท่าถ่ายรูป
อ๋อท่าถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปหาดีกว่าเพราะว่ามันจะข้ามแล้วตอนนี้ไปไหนกันนะลูกพี่เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณจะ 5 โมงแล้วอุ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย
เอ้ยสิงโต สิงโต เอ้ย
เอ๋ ฮ่าอ่อยด้วยอ่อยผู้ชายนั่นแหละอินี่ เอออยู่ไหนวะ อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าก็จะกลับกันแล้วเนี่ย ใช่ไหม bro
ใช่
เออ
หาไม่เจอเลยพี่
หาไม่เจอเลย
ถ้าบอกเจอ
เฮ้ยนั่นไงใช่เปล่าคนนั้น
ไหน
เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่
แวบแวบวับวับแวบแวบ
อันนี้เก้าอี้ที่เราเอามาไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
แล้ว
แล้วสองคนนั้นมันอยู่ไหนเนี่ยใช่เลยเนี่ยเก้าอี้ที่เราเอามาแต่ว่าเขาไม่ใช้เก้าอี้ด้วยนะ
ตรงนั้น ใช่ เขาไม่ใช้เก้าอี้เขาน่าจะใช้
อยู่ไหนเนี่ย
ใช้หลายท่า
เออเฮ้ยนั่นไงพง เห็นไหม
เอ้า
ลูกพี่
ลูกพี่
เขาจะกลับกันแล้วเนี่ยโอ้โห้
เอ ย
หายตั้งแต่เมื่อกี้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยจอดรถปุ๊บนี่หายเลยสองคนเนี่ยมาทำอะไรลับๆล่อ
นั่งดูวิวโอ้
เอาเอา
ๆมาตกเบ็ดหรือเปล่า
เอา
มาเที่ยวเนาะ
มาตกเบ็ดหรือเปล่า
เอา
มาเที่ยวมานั่งดูวิวพัน
เอา
น้องเขามานั่งดูวิวดิ
เขาจะกลับกันแล้วเนี่ยมันจะข้ามแล้วเห็นบอกว่าจะไปดูหนังไม่ใช่เหรอ
โอ้พระอาทิตย์ยังสูงซะขนาดนี้
เดี๋ยวลูกพี่สารจะปิด
เออน่ะขอเวลาก่อน
เวลาอะไร
อยู่กันไม่ได้เหรอ
ไม่เขาจะกลับแล้ว
เราจะกลับแล้วเนี่ยเวลา
เวลามัน
ได้เวลาแล้วเนี่ยเรามานานแล้ว
เออก็ขอเวลาอยู่กันก่อน
ใช่ ตอนแรกนึกว่าคนตกปลานั่นเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้สองคนนึกว่าหาปลากันอยู่
น้องเมื่อกี้
เออไปก่อน
พี่กบทำอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมคอแดงหมดแล้ว
เออคอแดง
มดกัดใช่ไหมเมื่อกี้พามาพาน้องเขามาอยู่อย่างนี้มดมันก็กัดสิ
เออ
นั่งดูวิวดูปลา
คอคืออะไรมันก็แดงหมดอะใช่ไหม
ดูวิวดูปลาเฉยๆ
ใช่ ปลา
ดูปลาแล้วคอมันแดงได้ไงมดกัด
เออมันไม่ได้นะพา
ไม่มันต้องอยู่ข้างบนมีเก้าอี้ให้นั่งก็ไม่นั่งใช่ไหมอีพง
เด็กแบบนี้ ใช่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 
เออขอเวลาแป๊บนึง
โอ้โหแป๊บหนึ่งยังไง 2 ชั่วโมงแล้วเรามาตั้งแต่บ่ายอะไรแล้ว
ได้เห็นไหมน้องเขาคุยกับเด็กเขาแล้วน่ะ
อืม
อีพง
ไม่ใช
เดี๋ยว่นี้ก็ข้ามแล้ว
ไปน้องแพทอยู่อย่างเงี้ยยุงกัด
เออคอแดงหมดแล้ว
เว้ย
ไปก่อนขอเวลาก่อน
ไปกลับไปรอที่รถดีกว่าเปิดแอร์เย็นๆ
เออ ไม่กวนแล้ว
ไปสักทีนะทุกคนพรุ่งนี้นี่ ขอเวลาอยู่กับเด็กสักหน่อย มานั่งข้างๆพี่นี่ เนาะ
อืม
ได้ไหมบรรยากาศได้ไหมเราอยู่ด้วยกัน
ได้สวยมากเลยดู
เอ้ยเริ่มมีใจให้พี่หรือยัง
<laughs> แต่
โอเคพี่ฟังพรุ่งนี้ก็ได้
โอเค
ตอบพี่พรุ่งนี้ก็ได้นานๆทุกคนคือแบบไม่ต้องรีบครับผมคือแบบเวลาแบบชอบใครหรือว่าอะไรยังไงคือแบบค่อยๆค่อยๆเติมเติมเติมเข้าไป เนาะ อย่าไปรีบอย่าไปกดดันเขานะครับผมนั่นแหละเพราะว่ายังไงหน้าตาเราก็หล่ออยู่แล้ว
จ้า
อย่าไปกดดันน้องเขานะทุกคนรออีกสักปี2 ปีก็18แล้วเนาะใช่18ก็ถึงเวลาแล้ว18นี่ก็ได้แล้ว
อืม
เนาะเดี๋ยวขอแบบเวลาแบบนั่งคุยนั่งเล่นอะไรกับ น้องแพทนะครับผมนี้เดี๋ยวแบบใครอยากติดตามไว้ก็ติดตามไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซให้
อืม
นี่แต่ว่าอย่าไปจีบนะ อันนี้ผมจองคนนี้ผมจองทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาสาวไปดูหนังนะครับผมนี่
แต่ว่าตอนนี้
เนี่ยเฮ้ยหนังฝรั่งเนี่ย
เอานี้ที่หยดนี่
รอไหน คือแบบยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะทุกคนซื้ออะไรมาก่อนแล้ว
ที่หยดนี่
หยดอะไรรอบอะไรมันเยอะเกิน เราหาดูแบบฝรั่งดีกว่านี่มันสนุกเหรอ
อันนี้แหละ สนุกมากมันเป็นหนังผีอ่ะ
หนังผี
สนุกนะสนุก
อยากเจอผีก็มาหาพี่เดี๋ยวไปดูหนังแล้วนะทุกคน มาฉีดให้มึง
อุ้ย
เป็นโรงที่สี่นะคะ
ครับผม
นี่
ที่เราก็เอาไว้คุยนี่วะ
แล้วพี่เดี๋ยวผมรออยู่นี่นะ
โอเค เรียบร้อยครับผมอะไรนะหนังอะไรนะถีหยด
เออที่หยด
ที่หยดมีจะมีคนดูไหมเนี่ย
มีคนดูเยอะมากเลย
ไม่ใช่
ป่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวลองไปดูครับผม
ลงที่สิ
ทีหยดลงที่
เฮ้ย มันเลยแล้ว
เหรอ
เลยแล้วไม่เป็นไรไปโอเคเราอยู่ในนะเจอกัน เรียบร้อยครับทุกคน ดูหนังสนุกมาก
ใช่
นะ
สนุกมาก
เป็นหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่สนุกมากครับผม เราเปลี่ยนเรื่องนะทุกคน เราเปลี่ยนเรื่องที่ดูพี่ไม่รู้พี่ไม่ชอบไม่กล้าดูหนังผี ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไง
เออฮะ
พี่ยังไม่เคยดูถี่ยศเลย หนูเคยดูแล้วเหรอ
ที่หยด เคยดูแล้วมันสนุกไงก็อยากให้พี่ดูบ้างแต่ว่า
อ๋อ
เราไม่ได้ดูก็
ไปดูเป็นการ์ตูนแทนนะทุกคนเมื่อกี้
ใช่ ใช่เพราะเราเถียงกัน
ไงสรุปวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
วันนี้คือแบบไม่ได้แบบพาขี่มอไซค์เลยนะทุกคนคือแบบพานั่งรถซีวิคข้างหลังนะนั่นแหละ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
มีความสุข
ประทับใจไหมวันนี้
ประทับใจ
นั่นแหละ สรุปว่า
พี่น้องหนู
เมื่อไหร่จะมีคำตอบให้พี่
รอดูต่อไปค่ะ
รออีกแล้วฮายุรออีกแล้วเนี่ยรอคำตอบน่ะตั้งแต่รอบที่แล้วน่ะ
เขาไม่ชอบไงคนไม่ชอบก็ไม่ชอบ จะไปถามเขาทำไม เขามีแฟนแล้วหรือเปล่าถามตรงๆดิ
ไม่มี
เขามีคนคุยหรือเปล่า
เนาะ สรุปว่าได้ไหมห่างกันแค่10 ปีเอง จะไปอะไร10 ปีเองเนาะทุกคนเนาะ ได้อยู่เนาะนี่16พี่26ไง
อืม
ทำไมอ่ะพี่ไม่หล่อพอหรือว่าอะไรไง
รอ รอรอแต่ว่ายังไม่พร้อมไง
<laughs> ยังไม่พร้อมอีกแล้วทุกคนพร้อมไปเดี๋ยวคืนนี้กลับไปส่งบ้าน
ค่ะ
โอเค
โอเค
บายบายทุกคน
บ๊ายบาย
go